คงเคยได้ยินคำว่าการชะลอการตัดสายสะดือมากันบ้างนะคะ หรือเราเรียกว่าการ delay cord clamp นะคะ คือการที่คุณหมอเนี่ยชะลอการตัดสายสะดือของลูกหลังจากคลอดอย่างน้อย 30 วินาทีค่ะ โดยส่วนใหญ่เราจะชะลอประมาณ 30 วินาทีถึง 3 นาทีค่ะ การชะลอการตัดสายสะดือนะคะ เป็นมากกว่าแค่การรอค่ะ เพราะมีประโยชน์มากมายกับลูกเลย ซึ่งช่วงเวลาสั้นๆนี้นะคะ มีความสำคัญมากค่ะ เพราะจะทำให้ลูกเนี่ยได้รับเลือดมากขึ้นนะคะ โดยถ้าเราชะลอหรือว่า delay เนี่ยประมาณสัก 1 นาทีเนี่ยลูกจะได้รับเลือดเพิ่มขึ้นเป็นถึง 80% ค่ะ การได้รับเลือดนะคะยังรวมถึงธาตุเหล็กด้วย เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดการเกิดภาวะซีดหลังคลอดได้ค่ะสำหรับในทารกที่คลอดครบกำหนดนะคะ ก็จะช่วยให้การพัฒนาหรือการปรับตัวของระบบหัวใจปอดเนี่ยดีขึ้นนะคะสำหรับในทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดภาวะซีด ลดการเติมเลือด ป้องกันหรือว่าลดความเสี่ยงการเกิดภาวะเลือดออกในสมองได้ด้วยค่ะ แต่การ delay cord clamp ก็อาจจะมีข้อเสียนะคะ เช่นอาจจะทำให้ลูกเนี่ยได้รับเลือดที่มากเกินไป อาจเกิดภาวะตัวเหลืองทำให้ต้องส่องไฟได้ค่ะ ในบางรายคุณหมออาจจะพิจารณาตัดสายสะดือทันที ถ้ามีข้อบ่งชี้ที่ไม่ควรรอ เช่น สุขภาพลูกไม่ดี หรือคุณแม่กำลังเสียเลือดมากค่ะ